เจอนครราชสีมาก็เน้นตั้งรับแล้วรอสวนกลับด้วยบอลยาวเนี่ยได้ผลมาแล้วนะครับเก็บ3แต้มนอกบ้านมาได้ อันนี้เยถึงเอาตวัดลูกนี้แล้วข้ามเส้นระยะเข้าไปแล้วครับโอ้โหไม่ทันครับโอ้อันนี้เยครับเผลอแป๊บเดียวตีเสมอให้กับเมืองทองได้ครับ
ถึงด้วยครับแล้วเติมเข้ามาลูกนี้ก็ชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
อันเย่ครับ1-0ครับ
เนี่ยครับเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โหยืด เต็มๆเลยนะครับ เป็นบุญทวีนะครับที่เปิดเข้ามาครับลูกนี้
ธีรพลแทงติดยังมีป๊อปลุยต่อแล้วซัดลูกนี้ปัดยังไม่พ้นอีกทีหนึ่งแล้วสกิดโอ้โหไปเลยครับแบบนี้มา1-0นะครับโดยธีรพลย้อยเย้ยนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่เมืองทองเริ่มจะมาแล้วกระดกตรงนี้ วิถีเข้าหาประตูแล้วก็จบปั้งเข้าไปเอาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าล้ำไม่ล้ำแต่ว่าตอนนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้เสร็จเลยครับลูกนี้ทีเด็ดเลยครับ
ป๊อป วิลเลียมป๊อปเข้าขวาจะกดอีกไหมจ่ายต่อมาบุญทวีเปิดยัดมาแล้วก็เรียบร้อย1-0ครับทำเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห น่าจะเป็นคนนี้ครับณัฐพลมาลา
ป๊อปมีอ้อมหลังมาแล้วป๊อปเอาไปเองตัดเข้าไหนเหลี่ยมซ้ายด้วยป๊อปไหลมาอานิเยกลับตัวจริงลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 ครับ5 นาทีกับ42 วินาทีครับ เมื่อมาลูกนี้อ้าวป๊อปเกี่ยวลงอ้าวหลบกิติพงษ์มาไปต่อได้ป๊อปไหลมาแปรลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห คู่เดิมเลยครับวิลเลียนป๊อป assist ครับแล้วก็จบสกอร์โดยเฮดป๊อปแทงมาลูกนี้แล้วครับทางขวาสุพรโล่งๆสุพรแปรไปลูกนี้ชัดติดเซฟเอ้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหบอลน่ะถลำไปครับอานิเยครับแต่ก็ยังมีคนนี้วิลเลียนป๊อปครับหาประตูแรกในรอบวีระเทพเปิดต่อลูกนี้แล้วเบิ้ลเร็วครับสะดอเอ้าบอลสุดท้ายหลุดมาจริงติดเซฟแล้วได้ทีนึงเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับ4-2ครับจากตัวสำรองธีรพลเยาะเย้ยนาที83ทองครับป๊อปเปิดโอ้โห อานิเยเนี่ยมารอเสาแรกครับป๊อปเปิดไปสักเสาสองสุพรยังปันเปิดฉลับแล้วได้โค้งเอาละครับแต่ว่าไม่ใช่แฮตทริกครับคราวนี้เป็นซารอมีซาเยฟครับ
มีมารับบอลน้องพามาเองแล้วตักให้อานิเยเข้าเขตโทษแล้วกระดกลูกนี้สุดยอดเลยครับโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับเมืองทองครับเฮลี่อานิเย
กระดกบอลเข้าไปเลยครับดูตรงนี้ครับ โอ้โหไม่ต้องจับจังหวะแรกเลยครับ
พลาดเองเมืองทองให้อาดิเยยิงเร็วมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะเสียบอลเนี่ยครับแล้วอาดิเยนี่โอ้เพชรฆาตจริงๆครับ 1-0 เมืองทองนำแล้วมาเข้าทางอาดิเยด้วยต่อมาถึงซาดอมิซาเยฟสามประสานโควต้าต่างชาติเล่นกันได้ดีเลยครับเข้ามาวิลเลนป๊อปแต่งแล้วได้ยิงโลกได้ไปอีกแล้วครับ 2-0
โอ้โหแต่ละลูกเลย
เปิดยกไปข้ามมาโอ้น้ำหนักพอดีเลยครับวงศกรแต่งไหลให้มาขวามีเติมให้แต่งแล้ววิลเลนป๊อปดึงซัดลูกนี้เรียบร้อยไปเลย 3-0 ครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้โหอย่างนิ่งเลยครับวิลเลนป๊อปลูกนี้
โยนไปเสาสอง ขึ้นไม่ได้ อาดิเยตามมาเล่นครับ เฮนรี่อาร์เยเปิดเข้ามาลูกนี้กรวิทย์จะพลิกไปแล้วซ้ายโอ้โหหายเลยครับ 1-0 ครับกลายเป็นจังหวะที่กรวิทย์เนี่ยลุยสรวิทย์เปิดจัดเอาหลุดเลยครับจังหวะนี้เข้าขวาขวาหลอกเน่งๆแล้วจริงเอาละครับคราวนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาเอาประตูคืนจากเมืองทองเลยครับซาดามีซาเยฟครับโอ้โหลูกนี้เหนือชั้น